สำหรับ ข้าราชการคนหนึ่ง นะข้าราชการคนหนึ่งบอกไว้ก่อนเป็นผู้ชายนะครับ เป็นผู้ชายด้วย ยศระดับสูงด้วย จะผูกคอตายการตายและผูกคอตายนะครับไม่ได้ยิงตัวตายนะครับ ผูกคอตายเลย นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่น้องประชาชนที่รักครับมันเป็นเรื่องที่น่าสยดสยอง น่าสงสาร เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง นะฮะ และก็คนบนเรือนะฮะจะมีคนเสียประสาท จะกินเลย และอาจจะจิตฟั่นเฟือนเลยนะ
ถึงกับขนลุกทนายบุญถาวรทำนายแรงต่อจากนี้จะมีข่าวใหญ่ตำรวจยศใหญ่จะปลิดชีพสังเวยคดีแตงโมนิดาติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาหรือภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์นักแสดงชื่อดังที่หลายคนยังคงเคลือบแคลงสงสัยว่าแท้ที่จริงแล้วเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นการฆาตกรรมอำพรางกันแน่ซึ่งต้องบอกว่าสาวแตงโมก็เป็นนางเอกที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานชีวิตเธอเองผ่านมรสุมมาอย่างมากมายซึ่งคนเป็นแฟนคลับพอเห็นชีวิตเธอกำลังดีขึ้นก็ยินดีกับเธอไปด้วยแต่ว่าสุดท้ายมีความสุขได้ไม่นานจู่ๆเธอก็จากไปอย่างกระทันหันเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ 2565 และนี่ก็ใกล้จะครบรอบ 3 ปีแล้วแต่ดูเหมือนว่าเธอจะยังไม่ได้รับความยุติธรรมเลยหลายคนจึงจับตาดูกระบวนการยุติธรรมกันอย่างต่อเนื่องซึ่งหลังจากที่กรมสอบสวน DSI มีคำสั่งอนุมัติให้ทำการสืบสวนคดีแตงโมนิดาเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงเบื้องต้นว่ากระบวนการดำเนินคดีมีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมทางอาญาหรือไม่และมีบุคคลหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเกี่ยวข้องหรือไม่ต่อมาทางพันตำรวจตรีอรรถพลผู้เชี่ยวชาญด้านคดีพิเศษหัวหน้าคณะการสืบสวนออกมาแถลงข่าวความคืบหน้าเพื่อกำหนดแนวทางในการสืบสวนรวมไปถึงวางกรอบระยะเวลาเอาไว้ภายใน 6 เดือนโดยจะเน้นไปที่การตรวจสอบตามหลักนิติวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งของ GPS บนเรือเพื่อหาความเกี่ยวข้องของบุคคลอื่นรวมทั้งจะกำหนดกลุ่มพยานเพื่อสอบปากคำไม่ว่าจะเป็นพยานผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชส่วนการหาพยานหลักฐานนอกราชอาณาจักรหรือต่างประเทศก็จะมีการเดินทางไปรับข้อมูลจากมือถือของแตงโมนิดาในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นอกจากนี้ก็จะยังมีการเดินด้วยข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือทั้งหมดจากบุคคลที่เกี่ยวข้องด้วยอย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านทนายบุญถาวรปัญญามณีโชติซึ่งครั้งหนึ่งทนายบุญถาวรเคยได้ออกมาเล่านิทานเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดฆาตกรรมอำพรางซึ่งตอนนั้นทำเอาโซเชียลฮือฮาหนักมากเพราะว่าพล็อตเรื่องนั้นคล้ายเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงกับแตงโมนิดาทุกคนที่ฟังนิทานเรื่องนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีความเป็นไปได้กว่า 80% ว่านิทานเรื่องนี้จะเคยเกิดขึ้นจริง และมาล่าสุดทนายบุญถาวรทำเอาผู้คนในโซเชียลแตกตื่นอีกครั้ง เมื่อทนายเล่าว่าได้บอกว่ามีพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่ทนายบุญถาวรเคารพนับถือ บอกกับทนายว่านับถอยหลังได้เลย ต่อจากนี้ไปเราจะเห็นข่าวใหญ่ว่านายตำรวจยศใหญ่ระดับประเทศที่เกี่ยวข้องกับคดีแตงโมจะปลิดชีพด้วยการแขวนคอ ย้ำว่าแขวนคอไม่ใช่ยิง ส่วนคนบนเรือก็จะสติฟั่นเฟือน ใครที่ทำมิชอบเกี่ยวกับคดีรอรับผลกรรมได้เลย
เย็นวันนี้พี่น้องครับเมื่อวานเนี่ยวันพระนะครับ เมื่อวานวันพระนะใช่ไหมป๊อป วันพระคือวันปลดปล่อยวิญญาณน้องตอนนี้วิญญาณน้องแตงโมถูกปลดปล่อยมานะครับ ไอ้พวกที่มึงทำไม่ดีไม่ร้ายกับน้องแตงโมเตรียมไปเลย เตรียมไปเลย นะครับ แล้วใครพิสูจน์ว่าวิญญาณน้องแตงโมอยู่ไหนตอนนี้ คนที่จะพูดได้เนี่ยก็คือพระเถระ หรือบุคคลที่มีจิตญาณระดับสูง นะและสามารถสื่อกับวิญญาณได้ ไอ้ผมสื่อไม่ได้ นะผมก็มีเซนส์ นะมีลางสังหรณ์ว่าน้องแตงโม นะผมไปทำบุญให้ตลอดนะ ถ้าหากน้องไม่ได้กินข้าวหรืออะไรเนี่ยพี่ก็ทำบุญผ่านพระสงฆ์ นะขอให้น้องแตงโมเนี่ยไปผุดไปเกิดหรือว่า ได้ หลุดพ้นจาก นะ สิ่งเลวร้ายที่ใช้คาถาอาคมไปมัดไว้เนี่ย มันมีคาถานะครับเรื่องจริงนะณวันนี้ผมบอกว่าใครที่โกหกตอแหล ทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับน้องแตงโมจะชิบหายวายวอด หนึ่งอยู่ดีๆจะมีคนมาปิดตาเนี่ย รถพลิกคว่ำตาย นะ อยู่ดีๆ จะมีคน บีบตาบีบจมูก แต่ผมก็เชื่อว่าน้องแตงโมเป็นคนดี คนที่ทำให้น้องแตงโมถึงแก่ความตายเนี่ย นะตอนนี้ผมบอกเลยว่า คืนเนี้ย นับแต่6 ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้วิญญาณถูกปลดปล่อยแล้ว ผมบอกเลยนะ วิญญาณน้องแตงโมถูกปลดปล่อยแล้ว ปลดปล่อยโดยพระเกจิ หลายๆท่านที่ท่านมองเห็นแล้วว่าการที่พระกลุ่มหนึ่งเนี่ย ซึ่งมีญาณหรือปฏิบัติธรรมได้ระดับหนึ่งเนี่ย นะ ไปกักขังวิญญาณนะน้องแตงโมไว้เนี่ย มันเป็นกรณีสร้างกรรมไง และพระที่มี จิตญาณยิ่งใหญ่เนี่ย ดำเนินการให้ด้วยแล้ว นะระวังไว้ดีๆคนที่ทำไม่ชอบนะ จะเริ่มหลอนครับ จะมีคน ตั้งคำพูดผมนะ ผมเดานะ จะมีคนที่เกี่ยวข้องกับน้องแตงโมเนี่ย ที่เป็นเจ้าที่ของรัฐเนี่ยผูกคอตาย ผูกคอตาย นะอยู่ดีจะเป็นอะไรก็จะผูกคอตายช้ำใจตายอ่ะ นะ คือ ช้ำแล้วจะมีวิญญาณ ที่ไม่รู้ว่าใครนะ จะพาเนี่ยไปผูกคอตาย รอดูนะครับ รอดูอันนี้คือผมพูดไม่ใช่ว่าผมเดานะ มีพระเถระชั้นผู้ใหญ่ ที่ท่านเนี่ยนะ สึกแล้วแล้วทุกวันนี้ก็เป็น ผู้ปฏิบัติธรรมในรูปแบบของฤาษี ท่านก็นั่งทางในก็เห็นบอกอย่างนี้นะบุญถาวรนะนี่เนี่ยเออเราก็ ไม่ใช่ว่าเราเชื่อทันที เราก็ต้องฟังไว้50-50เชื่อ50อีก50ไม่เชื่อ ท่านบอกว่ามันจะมีเจ้าที่ของรัฐ ผมไม่รู้เป็นใครนะครับ ผูกคอตาย หลังจากการปลดปล่อยวิญญาณน้องแตงโมเมื่อคืนวันพระเมื่อคืนนี้ วันที่21นะครับ เนี่ยพี่น้องจะเห็นนะครับจะเห็นชัดเจนเลย ก็รอดูนะพี่น้องครับ ส่วนนิทานเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของผมที่เกิดขึ้นประเทศแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยผมเขียนเสร็จหมดแล้ว รอจังหวะและเวลาที่จะปล่อยออกไปว่า นะหลังจากตอนที่ แล้วนะครับมันจะมีตอนที่8ที่9ที่10จะปล่อยไปตาม ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นที่ประเทศแฮมเบอร์เกอร์ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับน้องแตงโมเลย นะฮะหลายคนก็เรียกร้องว่าเล่านิทานได้ไหมเขียนเสร็จแล้วพี่น้องครับ นิทานเขียนเสร็จตั้งนานแล้ว แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อาจจะเอามานำเสนอได้ในช่วงเวลานี้ และก็นิทานนะฮะที่เหลือ3ตอนเนี่ยละเอียดยิบครับ ละเอียดยิบผมถึงบอกว่านิทานเขียนเสร็จ ตามจินตนาการ และตามคำบอกเล่า ของฤาษี ให้เขียนว่า มีตำรวจ ของประเทศแฮมเบอร์เกอร์ระดับตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ย ผูกคอตาย โอ้ ให้ผมใส่ ประเด็นนี้เข้าไปด้วยเราก็เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เขียนเสร็จก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็จะปล่อยออกไปนะครับแต่มันจะตรงกับประเทศไทยหรือไม่ยังไงผมไม่ทราบผมไม่รู้ เพราะว่าเป็นนิทานที่ผมจินตนาการขึ้นและเกิดขึ้นในประเทศแฮมเบอร์เกอร์ นะฮะ ตอนนี้จะมีหลายๆสิ่งเข้ามาทุกวันนี้ประเทศแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยพี่น้องประชาชนครับ เขาก็มีความทันสมัย เครื่องมือทันสมัยนะฮะวันนี้ก็ พี่น้องไปดูนะครับ พี่น้องมาติดตามดูตามข่าวดู ข่าวคดีน้องแตงโม แตงโมเป็น สาวสวย ชีวิตน่าสงสารมาก สำหรับ ข้าราชการคนหนึ่ง นะข้าราชการคนหนึ่งบอกไว้ก่อนเป็นผู้ชายนะครับ เป็นผู้ชายด้วย ยศระดับสูงด้วย จะผูกคอตาย นะจะผูกคอตายนะครับอันนี้เป็นคำบอกเล่า ของพระเถระอดีตพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่ท่านสึกไปแล้วท่านปฏิบัติธรรม และท่านไม่ออกไม่เอ่ยนามนะฮะท่านบอกเลยว่าบุญถาวรไม่พลาดหรอก สิ่งที่พระอาจารย์เนี่ยนั่งทางในนั่งยานดูแล้ว เห็นอนาคตเกี่ยวกับคดีแตงโมมันจะมีข้าราชการ ผมบอกเลยเป็นข้าราชการตำรวจด้วยกัน แกบอกอย่างนี้นะครับส่วนจะเป็นจริงหรือไม่อย่างไรนั้น รอติดตามครับ มีการตายและผูกคอตายนะครับไม่ได้ยิงตัวตายนะครับ ผูกคอตายเลย นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นนี่พี่น้องประชาชนที่รักครับมันเป็นเรื่องที่น่าสยดสยอง น่าสงสาร เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง นะฮะ และก็คนบนเรือนะฮะจะมีคนเสียประสาท จะกินเลย และอาจจะจิตฟั่นเฟือนเลยนะ ผมบอกเลย <laughs> อย่าฟั่นเฟือนนะคนบนเรือนะ อันนี้แค่ DSI เนี่ยเขาอนุมัติให้สืบสวนคดี และสิ่งที่พี่บุญถาวรเนี่ย พูดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่พระเถระอดีตพระเถระท่านจะสึกไปแล้วเนี่ยพูดให้ฟัง นะแต่มีคนผูกคอตาย แต่ จะกลับไปถามท่าน ก็ไม่รู้ว่าท่านจะรับเพราะว่าท่านไม่ใช้โทรศัพท์ ท่านอยู่ในภูไง ผมต้องขับรถไป ขับรถจากศรีเกตเนี่ยไปเนี่ยประมาณ600 กิโลครับ ถึงจะเจอท่าน และท่านก็ ไม่รู้ว่า ฉันตอนไหนเวลาไหนอะฮะไม่เคยเห็นนะท่านอยู่ในกระต๊อบเล็กๆนะครับ นะก็คือเป็นฤาษีนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยรับแขกใครต้องส่งจิตนะฮะต้องส่งจิตไปก่อน ถ้าท่านรับรู้ว่าจิตเราจะไปถ้าเจอท่านก็ได้เจอถ้าไม่ได้เจอคือไม่ได้เจอเลย ถ้าหากว่าท่านไม่มีสื่ออย่างนี้หรอกครับ ท่าน สื่อถึงเราเนี่ย เราไปเจอก็ได้เจอถ้าไม่เจอก็ไม่ได้เจอ เรื่องนี้ ผมเขียนนิทานคิดดูดิครับว่า ท่านบอกว่าใส่เข้าไปเลย นะผมไม่เคยเล่าให้ท่านฟังนะว่าแต่ละตอนเป็นไงท่านบอกก็รู้ ได้ยังไงอ่ะ บางทีพี่น้องประชาชนครับคนเราเนี่ย ถ้าหากนั่งสมาธินานๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้อย่างรู้อะไรบางเรื่องได้ อ่านหนังสือไม่ออกยังรู้เรื่องของพระไตรปิฎกเลย อันนี้เราก็ไม่ใช่ว่าเก่งกาจขนาดนั้น แต่ด้วยผมประสบการณ์เนี่ยนะพ่อผมก็บอกว่าถ้าหากว่าจิตเรานี่นิ่งพอแล้วระดับหนึ่งเราสามารถสื่อกับวิญญาณได้นะลูก ท่านบอกว่าผีเนี่ย ยังคุยง่ายกว่าคนนะ ผีเนี่ยคุยง่ายกว่าคนและมีความตรงไปตรงมาแต่คนเนี่ยไม่มีสัจจะเท่าผี พวกภูมิผีปีศาจเนี่ย ถ้าคุยกันเนี่ยครั้งเดียวจบเลย โอ้จริงเหรอพ่อจริงลูก นี่คือคำพูดของพ่อผมจำไม่ผิดว่าแกให้เสื้อมาตัวหนึ่งอ่ะ ส่วนจะเป็นเสื้อที่น้องแตงโมเคยใส่หรือไม่ผมไม่ทราบ นะครับผมให้พระอาจารย์ว่าจะลองดูให้ คือมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณพี่น้องประชาชนครับ อยู่ดีเราไปเสือกเรื่องของวิญญาณเขาไม่ได้นะฮะไม่เกี่ยวข้องเนี่ย คนที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องได้เนี่ยคือต้องมีความเกี่ยวพันเป็นญาติ มิตรศิษย์สหายหรือเป็นพ่อเป็นแม่ คือเข้าไปคุกคีเพื่อให้วิญญาณเขามาคุยกับเรา เพราะว่าวิญญาณถ้าตายไปแล้วมันก็เป็นจิตนะ แล้วใครจะไปบังคับเขามาคุยกับเราได้นะมันต้องมีสื่อผมก็โอเคเนี่ย ผมก็เคยด่า หลายคนนะครับพี่น้องครับไม่ใช่ว่ามาเกาะกระแสนะครับ ผมไม่ใช่ว่าเกาะกระแสคือผมก็ตามเรื่องนี้อยู่ นะวันนี้ก็เดินทางไป ที่หนึ่งนะฮะ ถ้าหากน้องแตงโมรับฟังที่พูดอยู่นะใกล้มืดแล้วเนี่ย นะค่ำแล้วเนี่ย ถ้าหาก ดวงวิญญาณน้องแตงโมถูกปลดปล่อยจริง อย่างพระเถระท่านพูดนะ ก็ให้น้องเนี่ยอย่าไปอาฆาตคาดแค้นเลยน้อง นะกรรมใดใครก่อก็ให้ ผลกรรมนั้นนะ เขาได้รับกรรมเอง อย่าไปทำแต่ผมก็เชื่อเลยว่าวิญญาณเนี่ยที่เขารักความยุติธรรมนะ ผีมันมีหลายกลุ่มนะผี <laughs> ใช่ไหมป๊อก ผีอาฆาตอย่าลืมว่าผีรักความยุติธรรมก็มีนะ ครับอย่าลืมว่าคนที่ ทำให้น้องแตงโมตายแบบ ไม่ถูกต้องเนี่ยนะไม่พูดความจริงเนี่ย แล้วก็ฝากถึงคนที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องแตงโมเนี่ย นะ ถ้าหากทำผิดบิดเบือนข้อเท็จจริงเนี่ย รู้อยู่ใจใจรีบรับสารภาพซะ นะความผิดมันจะได้หนักเป็นเบา มารับสารภาพเลย นะแต่คนที่เป็นตำรวจใหญ่เนี่ยหรือว่ามียศใหญ่เนี่ยอย่าผูกคอตายนะ ถ้าผูกคอตายครับเป็นนิมิตคำทำนาย ของพระอาจารย์ ฤาษีที่ผมเคารพเลยนะ ท่านบอกว่าจะมีคนผูกคอตาย ก็รอดูติดตามพี่น้องครับ ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นดังที่ผมพูดหรือไม่อย่างไร
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบสั่งได้เลยที่ไลน์ @md16